ตอนนี้เราอยู่ที่บูธอีซูซุครับ ในงาน motor show ที่เมืองทองธานี นี่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
อันนี้เครื่องสามพัน
ฮะ เครื่องสามพัน โอ้
ดูเป็นอะไรไว้ไหมคะ จะได้แนะนำถูก มันจะมีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สี่คูณสอง แล้วก็จะเป็นเครื่อง สามพัน สี่คูณสี่ four wheel ค่ะ
อืมสี่คูณสี่
ใช่ค่ะถ้าเป็นพวกนี้จะเป็นเครื่อง
อืม
สามพันสาม
เกียร์ออโต้ไหม
เกียร์ออโต้ค่ะ มีทั้งเกียร์ออโต้ค่ะ และเกียร์ธรรมดา
ฮุนไดเครต้า ซูซูกิที่มั่นใจกว่า รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากฮุนได รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นทรงพลัง ดีไซน์แผงกระจังหน้าที่กว้าง รูปแบบพลังติด็ที
อีซูซุก น่าเล่นอยู่นะ
เอกลักษณ์เฉพาะฮุนได
ประหยัดน้ำมัน
พร้อมเทคโนโลยีใหม่
โอ้
ไฟส่องสว่าง
อันนี้เหมือนเทาแลมโบเลยนะ
แอลอี ดี กลมกลืนไปกับแผงกระจังหน้าล้ำสมัย
อันนี้เทาแลมโบหรือเปล่า เทาแลมโบเหรอ
สวยดิ
เส้นด้ายข้างตัวรถเน้น
อืม
แต่มันไม่ใช่กระจกไฟฟ้าที่อื่นเป็น
ความสปอร์ต ไฟท้ายทรงบูมเมอแรง และล้ออลู
ของนิสสันอ่ะ
วีครอสเหรอตัวนี้
ไคาร์บอนขนาดสิบเจ็ดนิ้ว
ของนิสสันมันเป็นอันนี้แล้ว มีเซ็นเซอร์อยู่ที่กระจก
ผสมผสานกับเครต้า คือรถยนต์อเนกประสงค์ที่ลงตัว
เอ้ยนี่ก็มีมีอยู่
เกียร์ออโต้
มีเซ็นเซอร์ที่กระจก
ภายใน ได้รับการใส่ใจในการออกแบบในทุกรายละเอียด
อันนี้เกียร์กระโปรง
เกียร์กระปุกอะไรเกียร์ออโต้ไหมเหรอ
รองรับรูปแบบภายในของรถยนต์ซีดานระดับหรู
เกียร์ออโต้ใช่ไหม
กับการใช้งานในแบบอเนกประสงค์ของบุคลิกรถยนต์เอส
เกียร์ออโต้
ยู วี เน้นความทันสมัย และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย
สีสวยมากเลย
ไม่ว่าจะเป็น
เทาแลมโบ
หน้าจอ ที เอฟ ที แบบดิจิทัลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว Panoramic Sunroof
มิวเอ็ก
ที่ช่วยทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งและกว้างขึ้น
มิวเอ็ก
และไฟ Ambient Light สีฟ้าช่วยเพิ่มความทันสมัย มีสไตล์และหรูหรา ฮุนไดเครต้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร มอบพละกำลัง หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที
มิวเอ็กก็สวยนะครับ
ทำงานควบคู่กับระบบส่งกำลังแบบ ไอ วี ที พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ แบบคือ Normal Eco Sport และ Smart นอกจากนี้ ยังมีระบบการป้องกันล้อหมุนฟรี
มิวเอ็กก็สวยเนาะ มิวเอ็กก็สวย
เมื่อผู้ขับขี่ต้องการปรับเปลี่ยนเมื่อเจอสภาพถนนประเภททรายหรือโคลน
อันนี้ข้อแต่งเด็กอันนี้มันมีชุดแต่งด้วย
เนี่ย
ฮุนไดเครต้า
อ๋อฝากระโปรงแต่ง
ยังมอบความมั่นใจ ด้วยระบบความปลอดภัย ภายใต้ Hyundai Smart Sense อาทิ ระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมพวงมาลัยเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา
ไหนจะเอาไหมจองเลยไหม
ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน
จองเลยไหม
ระบบช่วย
ฮะ
ขับฟรีเก้าสิบวัน
ควบคุมรถให้อยู่ตามเลน
อ่า เว้ย <laughs> คืนแล้วคืนเลย
ขับขับฟรี
ระบบ เตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอยรถ ระบบควบคุมความสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนการเปิดประตูเมื่อมีรถวิ่งผ่านด้านข้าง
เออ
ระบบเตือนและการเหนื่อยล้า
ยัง
ระบบช่วยจำกัดความเร็ว ระบบเตือนให้เช็ดผู้โดยสารด้านหลัง
ออโต้
รวมทั้งระบบความปลอดภัยอื่นๆ และพัดลมนิรภัยหกตำแหน่ง ฮุนไดเกร
หนึ่งจุดเก้าเนี่ยอันนี้หนึ่งจุดเก้า
ดีไซน์มาให้เลือกสามสี
เกียร์ออโต้เหรอ เอาแต่เกียร์ออโต้มาเลย
สีแดง Dragon Red
ช่างเก่ง ว่าไง
สีขาว Titan Red
เพราะเดี๋ยวนี้คน ขับเกียร์ออโต้
หืม
และสีขาว
แล้วแต่ชอบ
Creamy White Pearl
อุ้ยทำไมนี่มันสูงจัง
และสีภายในทั้งแบบสีดำและแบบ two-tone สีดำและน้ำตาลทอง
นี่ไม่มีสีนี้
อุ้ยอุ้ยโทษครับโทษครับโอ้
สีนี้
Hyundai Starray Premium
อันนี้เรียกสีอะไรอะ
รถยนต์อเนกประสงค์
สีน้ำเงิน
น้ำเงินแก้วเหรอ
ที่มาพร้อมกับดีไซน์พิเศษรอบคัน
น้ำเงินมุกเห็นไหมมุกเนี่ย
หลากหลายออปชั่นที่พร้อมจะมอบความสะดวกสบายและอิสระในการใช้พื้นที่ในห้องโดยสารตามความต้องการ
เยอะแล้วเนี่ยรุ่นนี้
ดีไซน์ประหยัดแน่นอน ออกแบบให้มีความกลมกลืนไปกับตัวรถ
นู่นสีเหลือง
อันนี้ล่ะ
และแผงไฟหน้าติดตั้งแผงไฟ
รถกู้ภัย
อันนี้อะไร
แอล อี ดี
อันนี้ X Series
ดีไซน์ใหม่
X Series
พร้อมระบบไฟเขียวอัตโนมัติ
X Series ก็สวยนะ
ดีไซน์ Glass Chrome
X Series มันจะแถมอันนี้ให้
สำหรับตัวถังสีดำและ Dark Chrome
สวยมากเลย X Series
สำหรับตัวถังสีขาว บริเวณกระจังหน้า กันชนด้านหน้าและหลัง พร้อมล้ออัลลอยด้าน
อันนี้
และแผ่นเสียง
ไหน เดี๋ยวดู X Series ก่อน
กระจกมองด้านหน้าลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร และหลังคา Dual Sunroof
ตระกูล X Series นี่เขาจะมีคาดอย่างนี้นะ
เพิ่มความหรูหรา
คาดแบบนี้
ภายในตกแต่งด้วยวัสดุ suede ไฟเรืองแสงห้องโดยสารปรับได้ถึง สิบ แบบ ที่เปิดประตูคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า
โอ้ รถแข่ง
และเบรก
Safety car
หืม
ตกแต่งด้วยโครเมียมและอลูมิเนียม
รถแข่ง
ชุดแต่งแรงค่าดีไซน์พิเศษ ชุดเครื่องเสียง
สวยงาม
อันนี้แตงไม่ดูเบาะเลย
ลำโพงสิบสองตำแหน่ง มอบความสะดวกสบายและสุนทรียภาพทุกการเดินทาง
อ้าวล็อก
ล็อกเหรอ
Starray Premium
อู้
มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสองจุดสอง
คันนี้เหมือน ไม่เคยได้ขับอ่ะ
ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติไฟ
<laughs> เหมือนแต่งโชว์อ่ะคันเนี้ย
Speed มอบกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า
น่าจะแต่งโชว์
แรงบิดที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร นอกจากนี้ Hyundai Starray Premium
โอ้ สวยครับ แม็กทอง
ยังติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยภายใต้ Hyundai Smart Sense อาทิ ระบบช่วยเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ
ดูฝั่งนี้หน่อย อันนี้จะเป็นตัวยกสูง
ระบบช่วยเตือนและช่วยควบคุมพวงมาลัยเมื่ออยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอยรถ ระบบช่วยเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ทางแยก ระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่
มิวเอ็ก
ระบบป้องกันการออกจากรถเมื่อมีรถวิ่งมาด้านข้าง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ระบบแจ้งเตือนผู้โดยสารด้านหลัง
ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน
Hyundai Staria Premium
ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า
มีสีภายนอกให้เลือกสองสี คือ สีดำชุดแต่ง Brass Gold และสีขาวชุดแต่ง Dark Gold
อืม
ภายในสีดำ
มีเด็กเกียวโต้ล้วนๆเลยนะที่เอามา อันนี้น่าจะตัวธรรมดาครับ
ตัวนี้ก็ไม่ได้นี่นะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ช่างเก่ง ขับคันนี้โชว์หน่อย เนี่ย
พี่วุฒิบอกจะจองใช่ไหม
เออ
เออแม่ดิต้องงี้ดิหลังดิ
เขาขายไหมเนี่ยขายไหม
พี่แม็กอันนี้โคตรเท่ว่ะแม็ก
ครับ เขียวผมเลย
เฮ้ยทำไมมันเป็นดิส
โอ้
ปล่อยลงปล่อยเลย
สวยจัด สวยจัด
สวยงามเลยนะครับ
Safety car น่าจะขับก่อนก่อนแข่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับนำขบวนรอบหนึ่ง
ใช่ไหม นำกระบวนรอบหนึ่ง
นะที่นำขบวนรอบหนึ่งเนาะพี่วุฒิเนาะ
อันนี้ไม่ยากหรอกให้ช่างให้ช่างเปิ้ลทำให้
ฮะ
เปิ้ลที่บ้านผมทำให้
อันนี้นะ โอ้ไม่ยากหรอกผมก็ทำได้เนี่ย
ได้อยู่
เอาหิวเลยมันเป็นไอเนี่ย เป็นเคฟล่า
เฮ้ยเล็กเล็ก
นะ
เล็ก
มันเป็นฝาท้ายแต่ง เป็นฝาท้ายแต่ง คาร์บอน
เราลงมาใหม่
คาร์บอน คาร์บอน
เล็ก เล็กไหมนี่เนี่ย เออก็ผมชี้
ไอ้ข้างในอะเหล็กแต่เนี่ยคาร์บอน
เออเออ
ต่อยกันเลยไหม
โอ้มาด้วยกันรอบ
มาไปไปดูก่อน
หืม
นี้
ไปดูก่อนเนี่ยเนี่ยก็หล่อ ถ้าจะแต่งกันเนี่ยต้องต้องเพิ่มอีกประมาณสามแสน
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้
อืม
รถ คันนี้นะครับ
สามแสนกว่าบาทเองนะ
ค่าย อีซูซุ
นี่นะ
สามแสนสี่
เฮ้ยจริงเหรอ
รวมทั้งสิ้นสามแสนสี่
จุ้ย เท่สามแสนสี่เสร็จแล้ว
ของแต่งของแต่ง
ของแต่งหรือเปล่า
จ้าของแตก
อ่าของแต่ง
รายการอุปกรณ์ตกแต่ง
เออสามแสนกว่าบาท
สามแสน
เฮ้ยถ้าสามแสนสี่จริงนะเอาตอนนี้เลย
แค่โรบาร์ข้างในก็เป็นแสนของ
ถ้า
โอ
ข้นาด
ชุดแต่งสามแสนกว่าบาท
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ชอบแต่คันนี้แหละคันอื่นไม่ชอบเลย มันสวยดี เฉพาะฝากระโปรงก็หลายบาทแล้วเนี่ย ไม่ใช่จะสองสามหมื่นวะเนี่ย ฝากระโปรง โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่บูธหน้าครับ
ครับมาพี่
ฮะ
ใช่ของลูกพี่กันบ้าง อันนี้ผมก็ยังไม่นะผม
เสียท็อปชอบอีซูซุนะ
ผมมีตัวเลือกระหว่าง ล็อกโก้กับ
แต่มิวไอ้นี่ก็สวย X Series นะ X Series เสียท็อปไม่เอา X Series ดีกว่า
ไม่ผมมีอยู่สองอย่างก็คือ Highlander ตัวนั้น
หืม Highlander
แล้วก็ Rocco เดี๋ยวไปดู Rocco ชอบ Rocco อยู่นะ
อ๋อ รีโวนะ
Revo Rocco ชอบ
อ๋อโอเคเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไอเอ็กสอง